นกในตำนานตอนที่ 43 ไป่เจ๋อ ไป่เจ๋อเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในเทพปกรณัมจีนที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับนก แต่ในบางครั้งก็มีการกล่าวถึงไป่เจ๋อว่าเป็นสัตว์ลูกผสมระหว่างมังกรกับแพะที่มีเขาเดียว บางทีก็ว่ามันเป็นสิงโตกับแพะมีปีก หรือไม่ก็เป็นวัวหรือเสือ มีเขาเดียวหรือหลายเขา และอาจมีดวงตาที่เพิ่มขึ้นมาบนหลัง หรือบอกว่าตัวมันเป็นสีขาวอีกด้วย ไป่เจ๋อได้รับการยกย่องว่าเป็นสัตว์วิเศษผู้มีความรอบรู้ทุกสรรพสิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องราวของภูตผีปีศาจ เทพเจ้า และสิ่งเหนือธรรมชาติในโลก รวมไปถึงมีความสามารถในการพูดจาภาษามนุษย์และสัตว์ได้ด้วย โดยตำนานที่เกี่ยวพันกับไป่เจ๋อได้ถูกเล่าเอาไว้ว่า ไป่เจ๋อนั้นได้มาปรากฏตัวต่อหน้าพระพักตร์ขององค์จักรพรรดิหวงตี้หรือจักรพรรดิเหลือง ในขณะที่พระองค์กำลังทรงประพาสตรวจตรางานแผ่นดินอยู่ทางตะวันออก หลังจากนั้นไป่เจ๋อก็ได้มอบความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติต่างๆ กว่า 11,520 ชนิด รวมไปถึงวิธีการป้องกันและการเอาชนะสิ่งเหล่านี้ให้กับองค์จักรพรรดิ ในเวลาต่อมาจักรพรรดิหวงตี้ก็ได้ทรงบันทึกความรู้นี้เอาไว้ในหนังสือที่มีชื่อว่า ไป๋เจ๋อถู หรือแผนผังไป๋เจ๋อ ซึ่งถึงแม้ว่าต้นฉบับของตำรานี้จะสูญหายไปแล้ว แต่ก็ยังคงมีเนื้อหาบางส่วนปรากฏอยู่ในตำราโบราณเล่มอื่นๆอยู่ กล่าวกันว่าไป่เจ๋อนั้นจะมาปรากฏตัวให้เห็นก็ต่อเมื่ออยู่ในช่วงที่มีกษัตริย์หรือว่ามีผู้ปกครองอาณาจักรที่มีคุณธรรมอย่างที่สุดเท่านั้น ดังนั้นไป่เจ๋อจึงถือเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคล สันติสุข และการปกครองที่เปี่ยมไปด้วยคุณธรรม ผู้คนในสมัยโบราณจึงมักวาดภาพหรือใช้ลวดลายของไป่เจ๋อไปประดับไว้บนสิ่งของต่างๆ อย่างเช่นหมอน หรือว่าธง เพื่อใช้เป็นเครื่องรางในการปัดเป่า ขับไล่ภูตผีปีศาจและสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ในวรรณกรรมยุคสมัยใหม่ ไป่เจ๋อได้ถูกตีความว่าเป็นเทพธิดาไป่เจ๋อ ซึ่งเป็นผู้สืบทอดพลังและต้องทำหน้าที่คอยปกป้องมนุษย์และปีศาจ โดยพลังของไป่เจ๋อจะแสดงออกมาก็ต่อเมื่อเทพธิดาและปีศาจเกิดความรักต่อกัน อย่างเช่นในซีรีส์เรื่องห้วงฝันหวนคืนนั่นเองครับผม และถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องหมงจ้า channel กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย